ตัดเกรดทีมชาติไทยเกมแพ้อินโดนีเซียช่วยคว้าเหรียญทองซีเกมส์ 2023 แบบสุดช็อกด้วยสกอร์ 2-5 รายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงทีมชาติไทยปะทะอินโดนีเซีย โสพลวิทย์รักญาติ4ยังไม่มีจังหวะเซฟเท่าไหร่แต่โดนเช็คระยะด้วยการยิงไกลหลายครั้งแต่พอลูกที่โดนคือจอดจริงๆหมดสิทธิ์รับแต่มีจังหวะเล่นนอกเกมจนโดนใบแดง บุคครีเหลมดีซีบทบาทน้อยเล่นเกมรุกและรับไม่ค่อยดีจนถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งแรก ฉัตรมงคลเรืองถนโรจน์5ขึ้นเกมรุกได้ไม่สุดเกมรับมีหลายจังหวะที่ลงมาไม่ทัน โจนาธานเข็มดี4โดนบีบพื้นที่ในครึ่งแรกทำให้เล่นยากจังหวะประตูที่2ที่เสียไม่ทันตั้งตัวทำให้สกัดคู่แข่งไม่ทันแถมมานอตหลุดโดนใบแดงในช่วงต่อเวลาพิเศษ ทรงชัยทองฉ่ำ4การตัดบอลยังไม่เด็ดขาดเล่นเน้นความเชาโดนแนวรุกอินโดนีเซียที่เร็วๆทำให้บางจังหวะอาจมีตามไม่ทัน อิรฟานดอล5เก็บบอลแดงกลางได้น้อยต้องเล่นเกมรับเยอะเพราะไทยเสียบอลง่ายทำให้ขาดความสร้างสรรค์ในการขึ้นเกมก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลัง ชานรงค์พรหมศรีแก้ว6มีจังหวะได้ลุ้นประตูอยู่บ้างแต่ไม่ชัดเจนสร้างสรรค์เกมรุกยาก ธีรศักดิ์เผยพิมาย5มีจังหวะได้หลุดไปยิงแต่ยังไม่คมพอส่วนร่วมกับเกมยังไม่มากพอมาครึ่งหลังยังพลิกฟอร์มเก่งไม่ได้ก่อนโดนเหลือง2ไล่ออกจากสนาม อาชิตพลคีรีรม4ส่วนร่วมกับเกมรุกน้อยมากจนทำให้ถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่กลางครึ่งแรก เศรษฐศิสุวรรณเสน5มีจังหวะได้บรรจงยิงท้ายครึ่งแรกแต่โดนไม่เต็มพยายามเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีมแต่ยังขาดเกินก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกช่วงท้ายครึ่งหลัง ชยาพิพัฒน์สุพรรณเภสัช4พลาดเสียใบเหลืองเพราะเตะบอลวืดต้องไปดึงแนวรุกอินโดนีเซียเสียบอลค่อนข้างง่ายก่อนถูกเปลี่ยนตัวออก ผู้เล่นสำรองพงศกรตีศาสตร์5เล่นตามมาตรฐานไม่ได้โดดเด่นหวือหวา อนันต์ยอดสังวาน7เปลี่ยนเกมได้ดีใครครึ่งแรกมีโอกาสยิงฟรีคิกแต่ยังไม่คมพอได้หลุดเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายหลายครั้งจนครึ่งหลังมาทำประตูไล่ตีไข่แตกช่วยจุดความหวังช้างศึก กุลเชษฐ์ทอดสนิท5มีจังหวะฉาบฉวยต่อบอลกับเพื่อนพยายามจะเล่นเน้นสวนกลับแต่ขาดความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้าย อภิสิทธิ์แสนศรีคำม้วน4พยายามเติมเกมบุกแต่ยังขาดเกินยศกรบูรพา7เวลาน้อยแต่ใช้โอกาสไม่เปลืองยิงประตูได้ ธีรวุฒิสวนสัน5ลงมาเล่นตามจังหวะเกมและตัวผู้เล่นเป็นรองประตูที่เสียสุดจะรับได้จริงๆ